สวัสดีครับเพื่อนๆใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ add title card ให้กับวิดีโอของเรานะครับ การ add title card ในตัว Photo Legacy นะครับ หรือว่า Video Editor นะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าการเพิ่มหัวเรื่องการใส่ title ให้กับวิดีโอของเรานั่นเองครับว่าเราจะใส่อะไรนะครับ ใส่ทำ title แบบไหนนะครับ จริงๆแล้วหัวข้อหรือ Title นะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันเวลาที่เราจะทำวิดีโอสักเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใส่ตัวหัวข้อหรือหัวชื่อเรื่องวิดีโอนะครับให้ผู้ชมได้รู้จักด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเราดูแค่วิดีโอแล้วก็ยังไม่ทราบครับว่าเนื้อหาอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใส่ Title Card ให้กับตัววิดีโอด้วยนะครับ วิธีทำนะครับก็ไม่ยากนะครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับในหลายๆ episode นะครับผมก็ได้แนะนำในเรื่องของการ Import การเรียกใช้วิดีโอการเรียกใช้โปรแกรมนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้นะครับ สามารถที่จะย้อนกลับไปดูใน episode ที่แล้วนะครับหลายๆ episode นะครับผมได้ทำไป สองสาม คลิปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับเบื้องต้นนะครับใน episode นี้นะครับผมก็จะมาต่อนะครับจากเนื้อหาที่แล้วนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการเพิ่มตัว Title Card นะครับเราทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะต้องเปิดตัวโปรเจกต์วิดีโอขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ Import นะครับ
File Explorer, Messenger, De- Unigram status, Video Editor, Video,
นะครับ ตัวนี้นะครับเข้าไป
Photos, Photos Legacy, New Video Project one.
ตอนนี้นะครับไปเลือกที่ New Video Project นะครับ Enter เลย
Name your video.
นะครับ แล้วก็ผมก็จะใส่ชื่อว่า
Blank. Grov, Thai left paren, Thailand right paren.
กสร
การแทรก
สทรการแทน
Space,
นะ
space.
รอทสรสกกสรสทรกการแทรก
การแทรก
Space, line, English left per, T, I, T, L, E, title, space, C, A, R, D.
Title นะครับ การแทรก Title Card ให้กับ
D, blank, space, Grov, Thai left paren.
ไม้หอโตกไม้หันอากบ
งานวิดีโอ
งอสนอให้กับงาน
Line, English, V, I, D, E, O.
นะครับ เสร็จแล้ว Enter ไปเลย
Video editing new video.
นะครับ อันนี้ก็คือการใส่ชื่อวิดีโอนะครับ ชื่อหัวเรื่องนะครับ เราใส่ชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวที่ยังผมยังไม่ได้ตัดต่อนะครับ เข้ามาดู
Radio, add one of one.
นะครับ ผมก็ add ตัววิดีโอเข้ามาก่อน
From this P C one of three.
นะครับ from this พี ซี
Add one of one.
นะครับ ตัวนี้นะ ครับ
Open file name colon, file name colon, collapsed, alt plus and blank.
นะครับ เสร็จแล้วก็ อ่าเราก็
Items, local disk left paren, D colon right per nine, local disk, lo, this end of videos, one, documents one of videos one of one left space, items, zero one clip title dot M P, video command module to video doc six nine videos, music left video, space, items, two thousand twenty-three dash,
การส่งข้อความหาเพื่อนใน
unigram dot M P four column three three of five.
โอเคนะครับ การส่งข้อความหาเพื่อนตัวนี้นะครับ enter ไป
Photos legacy, photos legacy, radio button not checked, view medium, not checked, one added to project.
โอเคนะครับ one add to project library นะครับ
Remove two of two, place in storyboard one.
นะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว shift tab ขึ้นไปนะครับ เลือก paste to storyboard
การส่งข้อ
แล้วก็ enter ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราแท็บไปที่ storyboard นะครับ
Rate, rate, preview, play, next, seek zero seconds, full screen, storyboard.
การส่งข้อความหาเพื่อนใน
Unigram.
ตรงนี้นะครับ การส่งข้อความหาเพื่อนใน Unigram นะครับ
Selected, not selected.
การ
นะครับ เดี๋ยวลองเปิดฟังดู
Selected,
การ
full, seek, next, play.
นะครับ เดี๋ยวลองดู
Space.
อ่ะทำไมไม่มีเสียง
Next frame. Pause. Space. Play. Next. Seek zero seconds of twelve minutes. four seconds. zero.
โอเค
Next play. Space. Pause.
สวัสดีครับเพื่อนๆโอเค
Space. Play. Next. Seek one second. zero.
โอเค
Full storyboard.
การส่งข้อ
อ่าในกรณีที่ตรงนี้นะครับผม add เข้ามานะครับ add ข้อความ add ตัวไฟล์วิดีโอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเนื้อหาวิดีโอของเราที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปสร้างนะครับ เราจะไปแทรกตัว Title Card นะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ชมนะครับได้รู้ว่าตัววิดีโอเราเกี่ยวกับอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแทรก Title Card นะครับ เราแท็บมาที่ Storyboard นะครับ แล้วก็กด Application
Add title card one of eleven.
ตรงนี้นะครับ Add Title Card นะครับ ตรงนี้นะครับ Enter ไปเลย
Storyboard. Title card not selected one of two.
นะครับ มันก็จะมี Title Card ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
การส่ง
Title card not selected one of two.
นะครับ เราก็
Selected.
Enter ให้มัน select
การส่งข้อความหาเพื่อนใน
Unigram dash copy dot M P four quote. Selected quote two of two. Not selected.
ตัวนี้ไม่ต้อง select นะครับ ตัวเนื้อหาวิดีโอ Enter ในการ select นะครับ เราสามารถสลับด้วยการ Enter นะครับ มันก็จะ select แล้วก็ Enter อีกครั้งหนึ่งมันก็จะไม่ select ให้
Title card quote. Selected quote one of two.
นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่า selected ก็แสดงว่าเลือกอยู่
การส่งข้อความหาเพื่อนใน
Unigram dash copy dot M P four not selected two of.
นะครับ not select ก็มันก็ไม่เลือกอยู่นะครับ เวลาเราจะทำอะไร เราจะตัดต่ออะไรให้เรา select ตัวนั้นนะครับ
Title card quote. Selected quote one of two.
ตัวนี้นะครับ title card นะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆ เข้าใจว่าตัว title card เนี่ย มันจะเป็นตัววิดีโอ title นะครับ วิดีโอเป็นหัววิดีโอที่เราจะนำมาแทรกก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ตอนนี้ผมจะเอาตัวหนังสือลงใน title card นะครับ ผมก็มาเลือกที่ title card นะครับ ในการ enter
Not selected. Selected. Title card quote.
ตรงนี้นะครับ พอเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็กด application ครับเพื่อนๆนะครับเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Add title card one of seven. Duration two of seven.
duration ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เราก็สามารถกำหนดได้นะครับว่าเราจะเอา title card เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับเรา enter เข้าไป
Change how long this appears. Custom duration checked. User entered seconds text box selected zero point zero.
นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถใส่ตัวเลขตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปเลือกจำนวนเวลาด้วยตัวเองก็ได้นะครับ
zero point zero, zero point zero unselected. Radio button not checked seven seconds. Not checked.
นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีเราเลื่อนลูกศรขึ้นลง มันจะมี
Radio button check custom duration. Radio button not checked seven seconds. Not radio button check custom duration.
Custom duration นั่นหมายความว่าเราจะกำหนดเองครับเพื่อนๆนะครับ
Radio button not checked one second. Not checked.
ตรงนี้ one second ก็คือเราจะเอาความยาว หนึ่ง second
Radio button not checked two seconds. Not checked. Radio button not checked three seconds. Not checked.
นะครับ ก็ถ้าเราอยากได้ความยาวเท่าไหร่ เราก็จะให้เราเลือกเท่านั้นนะครับ หรือถ้าใครต้องการที่จะกำหนดเองก็ให้แท็บ
Radio button, radio, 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 cancel. Custom duration checked. User entered second, radio button check, user entered seconds text box zero point zero.
ตัวนี้นะครับ ตัว custom duration ตัวนี้เราสามารถที่จะใส่วินาทีได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็นหน่วยวินาทีนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันมีให้เลือกอยู่แล้วผมจะแท็บลงมา
Cancel. Radio button not checked one sec. Radio but radio button not checked three sec. Space checked.
ผมจะเลือกที่ สาม วินาทีนะครับ ตัว title ให้มันแสดงแค่ สาม วินาทีพอ
Radio rate rate use change. Cancel. Change.
นะครับ เสร็จแล้วก็แท็บลงมาที่ change นะครับ
Custom duration not change. Cancel. Radio button cancel change.
ถ้ายกเลิกก็เลือก cancel นะครับ โอเคนะครับ พอเลือกเวลาได้นะครับ กด space bar เช็ค เสร็จแล้วให้เราแท็บมาที่ change นะครับ enter เลย
Storyboard. Title card quote. Selected quote one of two.
นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง shift tab ขึ้นไป
Full screen. Seek zero seconds of twelve minutes, forty seconds.
นะครับ ตัวนี้นะครับ
Full screen. Storyboard. Title card quote. Selected quote.
ตัวนี้นะครับ ตัว title card ก็จะแสดงประมาณ สาม วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้เพื่อนๆดู
Full seek next frame. Seek zero seconds of twelve.
ตอนนี้มันอยู่ที่นาทีที่ศูนย์นะครับ
Next play.
เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับ
Space. Pause.
หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆใน episode นี้นะครับผมก็
นะก็จะมาประมาณนี้
Space. Play. Next. Seek six seconds. Full storyboard.
การส่ง
Full seek six zero.
นะฮะ
Full storyboard. Title card quote. Selected quote one of two.
ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Title Card นะครับ ก็แสดง สามสิบ วินาเอ่อสาม สาม วินาทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเรากำหนดเวลาให้ตัว Title Card ได้แล้วนะครับ เราก็กดแท็บมาที่ Storyboard นะครับ เลือกที่ Title Card เช่นเคยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเรากด Application
Add title card duration edit collapse three of seven.
เราจะไป Edit นะครับเพื่อนๆ เราจะไป Edit ตรงนี้ครับ Edit Collapse นะครับ เราเลื่อนลูกศรขวาไป
Text one of two.
Text นะครับ เราจะใส่ข้อความนะครับตรงนี้
Background two of two.
Background เราจะไปจัดการ Background นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ เราก็จะไป เลือก background ก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วเลือก text หรือหรือเลือก background ก่อนก็ได้นะครับ ไม่ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวผมก็จะทำไอ้ตั้งแต่อะไรที่มันใหญ่ๆ แล้วก็ค่อยมาเล็กๆนะครับผมก็จะทำตัวกำหนดเวลาแล้วก็ไปเลือก background แล้วก็ค่อยมาใส่ข้อความนะครับ Enter เข้าไปที่ background ครับ
Exited.
การแทรก
Title card.
ให้กับงาน
Video. Photos legacy. White not selected one of twenty-four.
ตรงนี้นะครับก็จะมี background ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอา background สีอะไรนะครับ มี white นะครับ อันนี้ background สีขาว
Light gray not selected two of twenty-four.
Light gray ก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลแบบสว่างสว่าง
Stone not selected three of twenty-four.
Stone ก็คือเป็นเหมือนกับสีแบบ
Light stone not selected three of twenty.
เป็นคล้ายๆสีหินครับ
Seafoam pastel not selected four of twenty-four.
Seafoam Pastel
Sky blue pastel not selected five.
นะครับ Sky Blue Pastel โอเค ผมก็จะเอาเลือกที่ Sky Blue Pastel แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าพาสเกลนะครับ
Orange pastel not.
จริงๆแล้วมันมีเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ผมเลื่อนลูกศรขวาไปเรื่อยๆ Yellow Gold นะครับ
Yellow gold not selected seven of twenty-four.
ก็สีเหลืองทอง
Gold not selected. Yep, gold not selected eight of orange bright not selected nine of twenty-four.
สีส้ม
Pale rust not selected ten. Pale red rose not select. Pale red pale rust not pale rose purple shadow dark not rose not selected twelve.
Pale
Purple purple shadow not selected fourteen of twenty.
นะครับ Purple Shadow
Violet red not selected fifteen of twenty.
Violet
Default blue not selected sixteen of twenty-four.
Default Blue
Seafoam not selected seventeen of twenty-four.
Seafoam
Cool blue not selected eighteen of twenty-four.
Cool Blue
Seafoam teal not selected.
ครับ ก็ไปเลือกเอานะครับเพื่อนๆแต่ว่าผมชอบสีฟ้าอ่ะผมก็จะเลือกเอาสีฟ้าพาสเทลแล้วกัน
Cool, pale rust, orange, gold not, yellow, gold, orange, sky blue pastel not select space, selected.
อ่าผมก็กด Space Bar นะครับในเลือกการเลือก Sky Blue Pastel นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราเราอยากได้สีอะไรนะครับ background สีอะไร แล้วก็กด Space Bar เลือกนะครับ หลังจากนั้นแท็บลงมาครับ
Add new custom color.
Add new custom color นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดสีได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับ
Number F F zero zero seven eight D four not selected one of one.
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรหัสสีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทราบรหัสสีเพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ
Done finish and save changes.
อ่าเสร็จแล้วผมก็ไม่ต้องใส่นะครับ ผมเอาเลือกตัวสีที่ผมกำหนดมาผมก็โอเคละนะครับ หลังจากนั้นผมก็แท็บมาที่
Not done finish and
Done Finish
done focus finish and save changes.
and Save Changes นะครับ Enter ไปเลย
Changes applied.
นะครับ อันนี้เราก็จะได้ background เรียบร้อยแล้วนะครับ
See more option. Back. Microsoft Video.
นะครับ เสร็จแล้วก็แท็บลงมาที่
On back cust finish video more app show add radio rate previous play next seek zero second full storyboard title card quote.
มาที่ Title Card นะครับ
Title card quote selected quote one of two.
นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ background ของ Title Card แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปเพิ่มตัวหนังสือให้กับตัว Title นะครับ ก็กดเลือกก่อนนะครับ
Title card quote selected quote one of
Title Select นะครับ เสร็จแล้วก็กด Application
Add title card one of seven.
เลื่อนลูกศรลงมา
Duration edit collapse three of seven.
Edit Collapse ตัวนี้นะครับ เลื่อนลูกศรขวาเลยครับ
Text one of two.
Text ตัวนี้นะครับ Enter ไปเลย
Exited.
การแทรก
Title card.
ให้กับงาน
Video, photos legacy. Type your text here title.
นะครับ มันก็จะบอกว่า type your text here text here นะครับ ประมาณนี้
Delete, type your text here title.
นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็
Title selected, blank.
เราก็ลบออกนะครับ ตอนนี้นะครับ มันจะเป็น title อัตโนมัตินะครับ เราก็จะลบออกแล้วก็
Grov, Thai left paren, Thailand right paren, dash Thai Kedmani.
แล้วผมก็จะลองดูนะครับ การ
กอสระรอ ดอสระวอนอการันสระหอลอดอ
ดาวน์โหลด ไฟล์
ไม้ไม้ฟอดลอการัน
จาก
จอสกอการดาวน์โหลดไฟล์จาก
Line, English, U, N, I, G, R, M, M, A, M.
นะครับ การดาวน์โหลดไฟล์จาก Unigram นะครับ
การดาวน์โหลดไฟล์จาก
Unigram. Delete text.
นะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ มันจะมีว่า delete text ในกรณีที่เราต้องการที่จะล้างข้อความที่เราพิมพ์นะครับ เราต้องการที่จะพิมพ์ใหม่
Messenger colon.
นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ
Photo, photos like animated text, delete text.
นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ก็
Messenger colon, messenger. Accept collapse, decline collapse space, photo, messenger, messenger.
โอเคนะครับ
Chat sub, messenger menu collapsed. Pho- photos legacy. Type your text here.
การ
Delete text.
อันนี้นะครับก็คือการลบ text นะครับ เราต้องการที่จะพิมพ์ใหม่ ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะพิมพ์ใหม่ก็ delete text ตรงนี้นะครับ แล้วก็ shift tab ขึ้นไปพิมพ์ใหม่ได้นะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
Animated text style, simple one of eighteen.
Animated Style นะครับ ก็คือมันจะมีรูปแบบของตัวหนังสือนะครับ รูปแบบของตัวหนังสือของข้อความที่เราพิมพ์ไปด้านบนนะครับ มันก็จะมี simple นะครับ ก็แบบธรรมดา
Love not selected two of eighteen.
Love ก็คืออะไรก็แบบไหนก็ไม่รู้นะครับ
Joy not selected three of eighteen.
Joy ก็คือน่าจะเป็นพวกสนุกสนาน
Classic not selected four of eighteen.
Classic ก็แบบคลาสสิกครับ
Adventure not selected five of eighteen.
Adventure ก็คือแบบตื่นเต้นหน่อย
Quiet not selected six of eighteen.
Quiet ก็คือแบบเรียบร้อย
Boom not selected seven. Quiet boom not selected seven of eighteen.
Boom ก็คือแบบแบบแบบตื่นเต้นมีชื่อเสียงอลังการ
Cinema not selected eight of eighteen. Bold cinema not selected eight of eighteen.
Cinema
Bold not selected nine of eighteen.
นะครับ Cinema ก็แบบพวกหนังพวกโบก็จะเป็นพวกตัวหนังสือที่มันเป็นเน้นหน่อย
Fresh not selected ten of eighteen.
Fresh ก็
Poetry not fresh not poetry not selected eleven of eighteen.
สดชื่นนะครับ พวกสดชื่น พวกอะไรต่าง
Impact not selected twelve of eighteen.
Impact ก็คือพวกดึงดูด พวกตื่นเต้น
Cartoon not select pixel not se- cartoon not selected thirteen of eighteen.
การ์ตูน
Pixel not selected four. Electric not selected. Chill not selected sixteen of eighteen.
แบบชิลก็มี
Holiday not selected seventeen of eighteen.
Holiday แบบสบายๆ
Fine print not selected eighteen of eighteen.
นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองลองไปเลือกดู
Holiday chill pick car in poet fresh bold cinema not boom quiet adventure classic not adventure not selected quiet not select boom not select cinema not selected bold not selected not cinema not selected eight of eighteen.
เพราะว่า หลายๆอย่างนะ ครับ ผมก็ไม่รู้จัก โอเค ผมจะเลือกแบบอ่า Cinema ตัวนี้นะครับ
Selected.
ถ้าเราจะเลือกตัวไหนให้เรา enter นะครับ ให้เรา enter เสร็จแล้วเราแท็บลงมา
Layout title one one of six.
ตัวนี้นะครับเราจะกำหนด layout ให้กับตัวตัว title ของเรานะครับ ตัว title card ของเรา มันก็จะ มี
Top two of six. Title one one.
เราสามารถเลื่อนลูกศรซ้ายหรือขวานะครับ ปกติมันจะอยู่ด้านบนแล้วนะครับ อยู่ตรงซ้ายสุดเลยนะครับ ให้เราเลื่อนลูกศรขวาไป
Top two of six.
Top
Title one one of six.
Title หนึ่งก็จะเป็นรูปแบบของ Title แบบที่หนึ่ง
Top two of six.
Top ก็คือด้านบนนะครับ
Left three of six.
อันนี้อยู่ด้านซ้ายนะครับ left
Title two four of six.
อันนี้ก็จะเป็นแบบ Title แบบ Title แบบที่สองนะครับ
Bottom five of six.
Bottom ก็คือตัวนี้ก็อยู่ด้านล่างฮะ
Right six of six.
Right ก็คืออยู่ด้านขวาครับ
Top, top, left, top, title one.
นะครับ โอเค ผมก็จะเลือก Title หนึ่งนะครับ เลือก Title หนึ่งเสร็จแล้วแท็บลงมา
Done, finish and save change it.
Done finish and save change นะครับ Enter เลย
Changes applied.
นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว
See more, remove from background for text three of five. Direct add type storyboard, title card,
การส่ง
title card quote.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้เรียบร้อยแล้ว
Full screen.
เดี๋ยวผมจะลองเลือก full screen แบบ full screen นะครับ
Space exited.
การแทรก
นะครับอันนี้แบบ full screen นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้เพื่อนๆได้ชมดู
Exit full, seek zero second, next for play.
นะครับ ลอง play ดู
Space.
สวัสดีครับเพื่อนๆใน episode นี้
นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
Space.
ก็จะมีตัว title นะครับ ตัว title วิดีโอ แล้วก็ค่อยเข้าเนื้อหา
Next frame.
นะครับ
Seek five seconds, eight hundred milliseconds of twelve, exit full space.
เสร็จแล้วก็มาที่ exit full screen
Back. Micro video edit, mic back. See more options, remove from back, text duration collapse two of five, add title card, storyboard.
การส่งข้อ
Title.
การส่งข้อความ
Title card quote, not selected, title selected.
นะครับ ประมาณนี้
Add title duration, edit collapse, cut title card, copy title, remove this title card six of seven.
พวกนี้นะครับก็จะมี
Copy cut title card four of, edit collapse three of seven, cut title card four of seven.
cut title ก็คือเราจะย้ายนะครับ ย้ายไปไว้ตำแหน่งอื่น
Copy title card five of seven.
Copy ก็คือเราก็จะ copy ทำสำเนานะครับ จากตัวนี้ไปไว้ที่อื่นด้วย
Remove this title card six of seven.
Remove ก็คือลบนะครับ
Remove everything seven of seven.
Remove everything ตัวนี้นะ ครับก็ประมาณนี้นะครับในการสร้างตัว
Add title card, story.
Title นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเราสร้าง Title เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเอา sound เอาอะไรมา insert ได้นะครับ แล้วก็ พอเราดูเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะ export วิดีโอออกไปใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนของการใส่ sound insert sound พวก background ต่างๆ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมครับ ในคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ครับ เพื่อนๆลองไปฝึกใช้ดูนะครับ ฝึกทำดูนะครับ เรื่องพวกนี้นะครับไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะครับ ก็ถ้ามีคำถามมีตรงไหนที่สงสัยก็ ข้อความเข้ามาคุยกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ